ลิลี่ตื่นแล้วเหรอลูกฮะตื่นมาก็จะเล่นเลยเหรอคะ ลิลี่ก็นี่อยู่ห้องป๊าป๋านะ นี่ที่นอนลิลี่พร้อมกับตุ๊กตาตัวโปรดนะคะ ลิลี่
Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me, even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night now.
ทุกคน <laughs> มีโหล ลิลี่หิวข้าวเหรอลูกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเอาข้าวให้ลูกแป๊บนึงนะคะ นี่นะเก่งมากเลยไม่เคยต้องให้บอกเลยเนาะเอาการบ้านมาทำเองเสร็จสรรพ ใกล้เสร็จแล้วเนาะอุ้ยนี่นะเก่งสุดๆลูก
もう5個やった。もうママがもうめっちゃ教えないから。
แล้วพอกินข้าว แล้วพี่เหลียวกำลังทำพุดดิ้งนะคะพุดดิ้งงาดำ อันนี้ค่ะ แต่อันนี้อร่อยจริงอะชอบกิน แต่ว่าคือไม่ได้ใส่นมนะคะอันนี้ใส่นมเต้าอะไรนะลูก
ถั่วเหลือง
นมถั่วเหลืองแทนค่ะ แบ่งใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปแช่เย็นนะคะ พอจับตัวก็กินได้อร่อยค่ะ ลิลลี่เดี๋ยวนี้ลิลลี่ก็แบบเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย ไม่เป็นไคจูแล้วก็คือ <laughs> ไม่เป็นเหมือนสัตว์ประหลาดนะคะแบบวิ่งไล่กัดแล้ว เรียบร้อยอ่ะดูนอน เนี่ยพอเด็กเขาเรียบร้อยขึ้นป้าป๋าก็มาหาว่าเขาไม่สบายหรือเปล่าทำไมไม่ซนเหมือนเดิม <laughs> ก็ซนเหมือนเดิมแหละเนาะเพียงแต่ว่าได้ใช้พลังงานปลดปล่อยเยอะก็เลยเรียบร้อยขึ้นเนาะใช่ไหมคะเมื่อกี้หนูก็เล่นแล้ว เล่นจนเหนื่อยก็เลยกลายเป็นเด็กเรียบร้อย <laughs> หนูอย่าพาจินนี่มา
いつも猫。
น่ะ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  จินนี่เขาไม่ได้กลัวน้องนะ นี่นะกับป๊าป๋าจะออกไปโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ก็ทำงานกันต่อนะคะ วันอาทิตย์ แต่ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้านะคะ เขาก็มารับน้องแมวที่ฝากโรงแรม เมื่อตอนช่วงเช้าก็มีลูกค้ามารับน้องแมวกลับไปแล้ว ตอนนี้ที่บ้านเราก็ไม่มีน้องแมวแล้วนะคะ ที่เราต้องดูแล แต่ก็คิดว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะไปซื้อของค่ะ แต่คงไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่ ทำงานยังเคลียร์ไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวต้องขอเคลียร์ตรงนี้ให้เคลียร์หมดแล้วก็จะไปไหนก็ได้ละ คือเด็กๆเขาก็รออยากไปเที่ยว ลินะนี่ก็โอเค ไปกับป้าป๋าแล้วไม่เป็นไรไม่บ่นละ เพราะบ่นทุกวันว่าอยากไปนู่นไปนี่ ไม่ได้พาไปไหน
Hiding behind the shade, and you're doing the same.
เมื่อกี้ลินะกลับมานะคะ พร้อมกับปืนฉีดน้ำที่มีไม่เคยให้ซื้อ แต่ไปกับป้าป๋าเลยได้ซื้อ เลยก็เลยได้ไปขอเล่นของน้อง
Without me, even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in the
อ๋อ นี่นะ ไปเลือกต้นไม้เองนะคะ เป็นต้นแตงกวา แตงกวาญี่ปุ่น ไหนดูซิ เราจะได้กินไหม <laughs> นี่นะที่คอนะคะ ที่แบบเขาอยากซื้อ มีไม่เคยให้ซื้อ ก็ได้ใหม่เหมือนกันนะ
ゆうたくん最初から持ってるけど、どっかに行ったよ。
เหรอ แล้วหนูเป็นไงมันเย็นปะ เย็นเหรอคะ อืม ค่ะ ค่ะ ที่ใส่คอทำให้คอเย็นนะคะ
Always shining bright.
นี่ต้นอะไรลูก ฮะ อ๋อ ต้นโทมาโต้
Always used to love the rain, but LA changed her. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire, but baby.
โห อากาศข้างนอกนี่คือแบบยืนอยู่แป๊บเดียวคือไม่ไหวอะ ร้อนมาก ขอมาเป่าพัดลมอยู่ข้างในนี้นะคะ ไม่ไหวจริงๆเลยทำไมอากาศมันร้อนขนาดนี้ <laughs> เมื่อไหร่จะเลิกร้อน เนี่ยแหละค่ะ ร้อนมากก็ไม่ดีนะคะ หนาวมากก็ไม่ได้ ดีที่สุดคือฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เรียบร้อยแล้วเหรอลูก โอเค อ่ะ หนูวางบล็อกเสร็จก็เสร็จเลย
I bet you're cold. You're so damn cold. No rain, no flowers. Nothing's growing where your
ก็เดี๋ยวออกไปซื้อของกันก่อนนะคะ
heart is fire. But baby, I bet you're cold without me, even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake. 'Cause I'm not there beside you, keeping you warm, and I know I bet you're cold. You're so damn cold.
เอาแบบตัดแล้วลูกมันจะได้ง่ายๆกับการกินเอานี้แหละโอเคช่วงนี้ก็จะมีลูกพีชนะคะ อุ๊ยข้าวหน้าปลาไหลวันนี้เป็นวันปลาไหลอะไรหรือเปล่าทำไมมีข้าวหน้าปลาไหลเต็มเลย อันนี้ของนิคุนะคะนิคุเขาชอบกินหอยอะหอยอาซาบิ
It never rains in California. The sun is always shining.
อุ๊ยอันนี้ชีสรสชาเขียวนะคะ อ่ะเลือกขนมปังลูก เลือกไว้หลายๆอันหน่อย แต่แบบว่าของแบบหมดเยอะเลยนะคะเนี่ย คนเยอะวันอาทิตย์ อุ๊ยเขาวาดเก่งนะวาดโปเกมอนเหมือนเนี่ย นี่นะค่ะอันนี้ของมาม่าจะชิม
นี่หนึ่ง
นี่คืออะไรอ่ะทำไมสวยจัง ชอบถุง อันนี้ซื้อละกันถุงสวย <laughs> ที่นี่เขามีขนมแบบมุมที่เด็กชอบนะคะมุมขนม จุกจุกจิกจิก อันนี้ขนมตัวที่มีตัวโดะเนี่ยนะคะคือมาจากdonkiนะคะก็คือเป็นขนมของdonkiทำเองนะคะ เหมือนแบบสไตล์ขนมเซเว่นขนมแฟมิลี่มาร์ทอะเดี๋ยวนี้ทุกที่มีหมดเลย เอานี้ด้วยอ่ะ M&M แบบถุงใหญ่ เร็วถามว่าทำไมกล่องของ Toblerone ถึงมีภาษาไทยนะคะนี่มีภาษาไทยตรงนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้พัดลมแบบสมัยก่อนนะคะเป็นน่ารักอ่ะ อ่ะเด็กๆขอหยอดหมากฝรั่งนะคะ
Keeping you warm and I know I bet you're cold.
เอลเอาช็อกโกเคกิ
You're so damn cold. I bet you're cold. You're so damn cold. No rain, no flowers. Nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby,
ก็ป๊าป่าอยากกินกิวด้งนะคะก็เดี๋ยวแวะซื้อ
I bet you're cold
ร้านนี้ก่อนกลับบ้าน
without me, even when it's 90
ร้านประจำป๊าป่าเขานะคะเขากินอะไรเขาก็จะกินอย่าง
without me.
เดิม
I bet that you can get any sleep in that bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm.
ระหว่างรอนะคะเขาก็มีแบบป้ายคำถามด้วยค่ะว่าถามว่า ทั้ง 47 จังหวัดของญี่ปุ่นเนี่ย มีจังหวัดไหนที่ไม่มีร้านมาซึยะร้านนี้บ้างนะคะคำตอบก็เข้าไปดูได้ในนี้ค่ะ ก็กดคำตอบมาดูแล้วนะคะมีจังหวัด อะไรบ้างนะลูกชิมาเนะ โทโตริแล้วก็อะไรลูกนางาซากิ แล้วก็ซากะ4ที่ค่ะไม่มี แต่พูดถึงโทโตริมันก็แบบไม่ค่อยมีอะไรจริงๆแต่โทโตรินี่มีเคยไปนะโทโตรินี่น่าจะอยู่แถวๆนี้ป่ะลูกแถวๆฮิโรชิมาอยู่แถวเนี้ย ไปเมืองที่มีเกเกเกะโนคิทาโร่นะคะ ก็เลยเคยไป เป็นแถบที่แบบไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่าเนาะร้านก็ไม่ค่อยมีก่อนหน้านี้เพิ่งมี Starbucks สาขาแรกเอง ริคุก็ซื้อหอยมาย่างเนยนะคะ ใส่เนยเรียบร้อย <laughs> หอยอะไรนะลูกอาซาลิ นี่ก็สายปรุงนะคะปรุงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดอย่างเงี้ย
元気してる？
うん。何？綺麗じゃないもん。これで V シャツでいけるそう。
เดี๋ยวไว้กินบาร์บีคิวค่อยว่ากันใหม่ หอยย่างเนยนะคะ ปรุงเองด้วยอะไรก็ไม่รู้บ้าง เป็นไงอร่อยไหม อร่อยเปล่า อร่อยไหมอ่ะ
しょっぱい。
เค็ม
お前これって何？
อันนี้คือแบบเขาจะมีดอกไม้ไฟนะคะที่โตเกียวค่ะและคนแบบ เยอะมากคือบอกเลยว่างานแบบเนี้ยไม่ไป <laughs> เป็นคนไม่ชอบคนเยอะนะแล้วแบบ ไปรออย่างเงี้ยท่ามกลางแบบความร้อนนะคะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว แต่คนญี่ปุ่นคือเขาจะแบบ มีความพยายามนะคะอะไรแบบนี้เขาจะทำได้ <laughs> เขาจะชอบไปต่อคิวไปอะไรกัน อ๋อนี่คือแบบมันรอเวลาเขาให้ไปแบบกลางจองที่โอ้ย no เราไม่มีทางไปเลยค่ะ โอ้ย ไม่ไหวนะ อ้าวตำรวจมีตำรวจตำรวจเขาก็มาคอยดูแลความเรียบร้อยเพราะคนเยอะอะ เดี๋ยวเขาจะบอกเต็มตัวอ้าวตำรวจบอกอ้าวกลางได้อ้าวทุกคนโอ้ย เออ เหนื่อยแทน แล้วก็แบบนั่งรอไปอีกหลายชั่วโมงกว่าจะมืดกว่าจะดอกไม้ไฟจับจุดอ่ะ ฮานาบิ 20,000 ลูกนะคะ แต่คือ ดอกไม้ไฟอะค่ะ ดูในทีวีมันก็ไม่เหมือนดูของจริงนะคะ บ้านเราก็ไม่ได้ไปดูมาหลายปีแล้วค่ะ
ママ、それ美味しいよ。
อันนี้ที่เรโอซื้อขนมมาวันนี้นะคะ ขนมแต่โปเตโต้สีดำ แล้วแบบทำไมต้องเอามาให้หมากิน
全部。
ประมาณว่าเป็นรสเผ็ดค่ะ
違う、ママ。だとから来るの、ママ。
เผ็ดเผ็ดเผ็ดจริง อันนี้เผ็ดจริง ใครชอบเผ็ดซื้อได้นะคะ เผ็ดเกิน อ๋อ มันจะแบบว่ากินตอนแรกไม่รู้สึกเผ็ด แต่มันจะแบบไปเผ็ดตอนหลัง นี่ค่ะ เผ็ดมากว่างั้น คือเอาจริงดูรูปนึกว่าไม่เผ็ดนะคะเนี่ย ก็เผ็ดในระดับหนึ่ง กินได้กินได้ แต่กินได้ประมาณ2แผ่นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะคะ นี่ลิลลี่อุปกรณ์พร้อมมาก คอแวบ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  แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Getting sleep in that bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm and I know I bet you're cold. You're so damn cold.